ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มานะฮะวันนี้ มาอยู่กับเจ้าสิงห์ไฮเทคนะครับก็ติดมัดจำ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอไปเกิดใหม่ครับตัวนี้ลูกค้าไม่เอากระบะ นะฮะนี่สิงห์ไฮเทคใครจำได้บ้างรถคันนี้ เอามาจากจังหวัดนครพนมนะขับมา เห็นสภาพแบบหัวแบบนี้นะฮะ กระบะแบบนี้ยางแบบนี้ แอร์เย็น <laughs> เย็นฉ่ำเลยแหละอันนี้นี่ดู ภาพเดี๋ยวจะไปแปลงโฉมใหม่ครับ ไม่ใช่แปลงโฉมหรอกคือเอาไปทำเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เอาไปประกอบใหม่เอาไปทำใหม่นะครับเป็นส่วนมากคันนี้ก็เขา ยังเป็นที่นิยมของตลาดอยู่นะสิงห์ไฮเทคเพราะว่า มันดูสวยนะดูสวยกว่า พวกอีซูนะครับผมว่านะในใจในความคิดผม ความชอบนะ ตัวนี้เป็น 3H นะ 3H นะครับตัวนี้คัสซีใหญ่ 3H เป็นเครื่อง HO7D นะฮะเรื่องความร้อนไม่มีปัญหานะครับว่ารถขับมา200กิโล นี่ยังเดิมๆอยู่ครับ คัสซีนะคัสซีนี่โอ้โหผม ให้ที่หนึ่ง นะคัสซี สวยเลย เนี่ย คัสซีนี่ไม่มีผุเลยล่ะ ถังน้ำมันครับ แต่ ดูสภาพยางก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูสภาพยางนะดูคัสซีก่อนครับ คันนี้ก็มีลูกค้าอยากได้อยู่นะฮะ ก็ ติดมัดจำไปแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ส่งไม่ได้โทรหาเขานะ เพราะว่าลูกค้าเขาเอาไปประกอบ ใหม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นยางที่มา กับลูกค้าเลยนะดูดิ ยางเนี่ยคือ เห็นว่าใบเกือบ ทุกเส้นนะไปนี่ดูดิ นะฮะบางข้างในไม่มีลมนะตัวนี้ไม่มีลม นี่ทั้ง ยางข้างหนึ่งเป็นกระทะขอบ20อีกข้างหนึ่งเป็น11R นะ ก็ ยังไงสลับปรับเปลี่ยน อุ้ย ดูท้ายนะฮะปกติมันคัสซีพวกนี้มันจะผุตรงนี้นะฮะเนี่ยเริ่มผุแล้วแต่ยังถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะสวยละนะฮะ ขนาดนี้แล้ว นะฮะ นี่ชุดลำโพง นะฮะชุดลำโพงก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ระบบไฟผมว่าเดินใหม่เถอะ <laughs> เพราะว่ามันขาดยุดยืนมาแล้วนะฮะนี่ แต่ชุดลำโพงนี่แพงเหมือนกันนะครับของ KTK นะ อันนี้ระบบ ลมนะฮะลม นี่ สวยนะครับคัสซี นี่ยางมันจะมี2เส้นนี่แหละ <laughs> คือ พอไปวัดไปวา แต่เส้นนี้โอ้โหดูครับ ยาง ขนาด เขาเรียกอะไรล่ะ ยางไม่สวยแล้วยังกระทะหายอีกยางกระทะหายอีกเส้นหนึ่งนี่ดู พอแล้วบ่นาย มา เป็นเบรกที่ฟรีนะ ตัวนี้น่าจะเดิมของมันนะครับ คือเป็นถังแยก ระบบ ถังแยกไม่เป็นข้าวต้มมัดนะครับ เกียร์ก็ที่สำคัญคือเป็นเกียร์อีตันนะนี่ครับ เกียร์อีตันยังสวยเลย เกียร์เขาซื้อมาใส่เกือบแสนนะ เขาว่าทั้งใส่ทั้งอะไรเนี่ยเกือบแสนเลยทั้งแปลงทั้งอะไร โอ้ย นี่ มันหาวังดับบ่ได้เลย มันหาวังดับบ่ได้เลย มันบ่มีวังดับไหม
ดับปั๊มบ่ได้บ่
ดับปั๊มก็ได้ อ๋อก็คันนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะฮะโอ้โหดูครับ คืออันนี้ลูกค้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางให้ลูกค้าทั้ง10เส้นนะ เดี๋ยวเราจะหาเปลี่ยนยางให้ลูกค้านะฮะตอนนี้ก็แช่น้ำยา มาวินนะฮะ เพื่อให้ ล้างนะฮะล้างคัสซีให้ลูกค้า นะ คือความสวยก็มีคัสซีสวยนะฮะ เกียร์ดี ยางไม่สวยหัวก็ไม่ค่อยสวย ระบบเบรกดี นะ ไปครับผม10ล้อยังเหลืออีก3คัน4คันนะฮะนู่นจอดข้างหน้าใครหาอยู่เหลือล็อกกี้คันหนึ่งฟูโซ่คันหนึ่งแล้วก็ S7 คันหนึ่งนะฮะที่มีทะเบียน เล่มชุดโอนครบนะแต่ส่วนคันนี้ S7 คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะฮะที่ร้านมาวินเชียงกง ฮะ อะไร มันจำ50,000อยู่มันวะ เออทีแรกว่าจะจำ20,000มันว่าจังใดก็ได้จ่ายคือเก่าว่าซั่นมันวะ จำลายก็ได้จ่ายน้อยว่าซั่นจำน้อยก็ได้จ่ายหลายเพิ่งเอาอยู่หรอก ลูกค้าจำ50,000นะฮะ ตัวนี้ โอ้ นี่ฮะระบบเกียร์สวยอยู่นะ อันนี้คือ
เขาบอกเขาถอดยางคันนี้ไว้นะ
สวยๆหาข้างใน
เดี๋ยวไล่ไปเขาตัดนะ ถอดขั้นนั้นไปเหลือ30นี่ก็ใช่ ถอดไป6
6 เส้น
เซนเลยเดี๋ยวอีก4 เซนแล้วถึงมาเรียกเอาดูอยู่ขั้นนี้
โอ้เออ เอาใส่ไว้เลยบ่ ฮะ